สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
พอๆกับช่องเขยหล่านะครับ พอน้องมินนี่พี่น้อง มื้อนี้ วงเวียนนี้เฮาไปหาเลยมาเลย มื้อนี้เฮามาหากลางคืนพี่น้อง
ลองออกหากลางคืนมึงพี่น้องเนาะ
หาแล้วก็พ้อเลยพี่น้อง นี่
ปาด
นี่พี่น้องนี่
ใส่เบาใส่
จูง จูงใหญ่ขนาด
ปาดที่ท้อง
ใหญ่ขนาดนี้ลุงเนาะ
พี่น้องมึงดูพี่น้อง
ถ่ายรูปให้ดูลุงว่ามัน
ปา
มันเป็นอะไรกลางคืนเหรอ
ด โอ้โหพี่น้อง
นี่ป้า
กระดอกใหญ่เลยเนาะ
ตีลังกาลด เป็นจูง
ยังจับจูมเลย
มืออื่นนี่ซ้ำสีไล่กันซ้ำสีตื่นทันพี่ นี่ไอ้จูงยังไง
ปาดที่โพี่น้อย เวลาจัดหนักเลยวันนี้พี่น้องเอ้ย
พ่ออยาก
พาพี่พาพี่พาน้องออกลากลางคืนกับมันคือเก่าพี่น้อง
เนี่ย พ่ออยากปิดไพ่อันเอาพี่น้องเลย มันใส่เสียง
เขยหล่าว่าอยากปิดไฟอะไรวะจ๊ะ
นี่ป้าตุ๊
เห็นบ่ล่ะเปล่า
มันจะจูงยังไงพี่
ปาดที่โพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องดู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 
นี่เป็น
ปาดที่โต
จูงยังไง
จัดเปล่าจัดจัดจัด
กลางคืนก็จะ กลางคืนก็ยังมีมือที่สาม
แม่นอย่าปากดังพี่น้องอย่าปากดัง ยันมีเบอร์ที่สามที่สี่เนาะ ใครกูบ่มาอยู่เนาะเราเปล่าเนาะ
นี่นี่
ปาดที่โต คัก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 พี่น้องคัก
อาวุธเท่ากับซองพี่น้องเลย
บอก สองเหลี่ยมผู้ใด
ซอง เฮ้อ มือที่สามมาเลยพี่น้อง
มือที่สามมาแล้วพี่น้องเอามีดมา
มือที่สามมาแล้วพี่น้อง
มือที่สามมาแล้วพี่น้อง
พอได้เก็บอยู่ประมาณสิบกว่าจูม มามาฮะ อ้าวมันมันเห็นสิบกว่าจูมเดียว
อืมมันเห็นจิ๊บกระจุ่มเลย
มันเห็นลายเลยเนาะ
อยากเห็นลายอยู่จ้ะเอ้ย
มันกำลังออกนะ นี่นะ ไปตามหัวบ่ เดี๋ยวไปนำกัน โอ้ในนี้มันก็ออกได้ไอ้ไทย
เจอแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อที่จ้ามาบ่ทันพี่น้อง
มือที่สามมาบ่ทันซ้ำเอาปะ
เพราะว่ามันยังบ่ออกลาย
ยังบ่ลาย เนาะ เราก็เคยหลาดจัดเมิดก่อนพี่น้องเอ๋ย
หาเบิ่งคักก่อนเนาะ
หาคักดูบ่
ก่อนสิไป นี่เลยดอกหนึ่งจุ่มหนึ่งพี่น้อง มื้ออื่นต้องรุ่นเนาะไผสิมาก่อนหมู่เพราะว่า เบาไข่เพิ่นก็มาเห็นเลย เที่ยงเพิ่นใกล้ก็เฮาอีกเด้ เพิ่นนอนเผาอยู่นะเบาแหลกพี่น้องเลย นอนเผาอยู่เนาะ นี่ผลงานเบิ่งแน่ งามมาลีไปไปหาอีก เห็นเบิ่งไม่อีกพี่น้องเอ้ยถ้ามากก็อย่าลืมพี่น้องอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องซองเขยหล่าแล้วก็น้องสลาพ่อน้องมินี่แล้วก็น้องมินนี่พี่น้องเอ้ยป้ายเลยพี่น้องจูมหนึ่ง นี่ ลีลาบ่ได้พี่น้องเอาโลด พี่พี่พี่น้องสองสามจูม สองสามจูมพี่น้องงามขนาดเลย นี่นี่นี่ กลางคืนพี่น้องเฮ็ดกลางคืน น้องตอนก็เคยมาหากลางคืนเธอเละ มันมันพี่น้องมันมัน แม่ลุงแถวนี้แหละ เออเห็นชีจูมลุง วังเวียนนี้ได้ประมาณสิบจูมบริเวณแถวนี้แหละ ก็ยังอยากมานะเพราะว่าหมู่เละพี่ เขามาเห็นไปเลยพี่น้องตอนเว้นเนาะ สี่หาจูมเขาก็เลยว่าแบบว่าหมู่ยังบ่มีไผเอาเด้ เขาก็เลยชวนลุงมาคือว่ามันสิกะยะ ลองเบิ่งว่ามันสิกะยะหรือบ่ มันคือบ่ออกหมู่ใหญ่เนาะ ลองเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มันสิพอหมู่ใหญ่หรือบ่ เห็นอีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทีละดอกบ่ ไปไปอีกดอกหนึ่งพี่น้อง กลางคืนนี่จะใช้บ่จะคือกลางเว้นปานใด เห็น เห็นหมู่ละดอกเนาะ โอ้ย บักกลางเว้นนะคือว่าลายในบักกลางคืนเห็นหมู่ละดอกพี่น้องเอ้ย อ่ะเก็บเล็กผสมหน่อย จังสิได้ก้อนค่ำเพิ่นว่า เอาคือว่ามันสิกะยาอยู่เนาะ อ้าว นี่พี่น้อง ดอกบักงามๆหนึ่ง อันนี้มันเรือบ่ ฮะนี่อีกจูมหนึ่งพี่น้อง
ให้ว่าเฮ็ดมือลูกลาย
คือมาซะ ได้อีกจูมหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้จูมหนึ่งพี่น้อง ล่อซื่อๆ จะนายพาไปเก็บน้ำเนาะ นี่พี่น้องจูมนะ มองละจูมละจูม เก็บไปเรื่อยพี่น้องเก็บไปเรื่อย นี่ มองละจูมลุงเอ้ย มองละจูม คิดว่า จูมหนึ่งพี่น้องนี่
เด้อดอกหนึ่ง
น่าเห็นบ่ นี่พี่น้อง
ทางเนาะ
กลางคืนมันสิบ่คือกลางเว้นพี่น้องมันสิเห็นเทละจูม
เนาะ
อ่ะ
คืนนี่มันเห็นยอมไม่เห็นพี่น้องเลย
แม่น เทละจูม
ว่าบ่อยากให้สะอาด
นี่อ้าวนี่มีใครจัด
นั่นสาหาเลยเห็นบ่
เห็น
เห็นลายอยู่
บ่ดอก เทละจุ้มเทละ
พอหา
เทละจูมพี่น้องเอ้ย
จุ้ม
ไอ้สิดูสะเนาะ
โอ้ยก็แม่นแนวนะ
มันบ่คือกลางเว้นเนาะ
คือกลางเว้นไหน
เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยจูมหนึ่ง
ดอนหน้าบ่สนจ้อยได้ส่งเห็นบ่
ไปบ่ บ่ค่อยยังบ่ได้ไปแล้วค่อยทางนั้น จูมหนึ่งพี่น้องโอ้ย งัดขึ้นมาแตกซ้ำ มันบ่แม่นหม่องเฮ็ดพวกนี้มันคือหน่อยย่อยแท้
บวกบ่หลาย
บ่ ป้าป้าพี่น้องเอ้ย ไปหาหม่องมันลายเนาะจากทางใดเลยไปนำกันเรื่อยๆกลางคืนนี่เลือแต่เขาเอาพี่น้องเอ้ย จูมเดียวเขารอ อ้าว สามจูมพี่น้องสามจูม สามจูม นี่ เอาสิขวัดลึกๆพี่น้องเพิ่นว่ามันจังมันนี่ จัดไปพี่น้องเลยนี่ คักๆบ่บัดนี้พี่ โอ้ยแตกเลยตัวนะ บอกเอาพี่น้องไป เห็นนี่เลยพี่น้อง นี่ สามจูม เก็บโลดเนาะ จูมห้ามาลีเฮ็ดห่วย นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่เลยพี่น้องป้าตัวนี้งามมาลี โอ้ยคือบกกระยาอยู่เนาะ งามงาม นี่พี่น้องงามบ่งามเนาะ หากลางคืนครั้งแรกพี่น้องที่มาหาเฮ็ดกลางคืน หาไต่กลางคืน ปกติหาแต่กลางเว้น แต่ยังบ่พอหมู่แบบเต็มที่ มีแต่เรือๆนี่ปุ้ย งามงามไป ไปอีกน้องไปอีกเห็นแล้วก็ เบิ่งไปเรื่อยๆได้ไล่เติบเลยเลยนี่ ถือว่าโอเคอยู่กลางคืนก็ได้ แต่งามๆเวลาสะแห้งโพด คอหักเลย นี่หักไปเลยแต่ว่าหนึ่งจูม สามสี่จูมพี่น้อง จัดไป กลางคืนโอ้หาจูมพี่น้องนี่ โอ้งามงามเลยพี่ ใส่ตีนมันนี่ พี่น้อง พาดพี่น้องงามงาม งามงามพี่น้องงามงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกด subscribe ช่องเขยหล่าพี่น้องนี่ กำลังแตกกำลังแตกพี่น้อง กำลังแตกแต่ดินเลยป้าดต ตรงนี้กำลังพ่น กำลังพ่นเลย อ๋อ เห็นสามบัดงัดขึ้นมามีสี่อันพี่น้องนี่ สองตัวนี้ สาม สี่โอ้ยงามพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้เขยหล่าเด้อพี่น้องเด้อกด subscribe เนาะ จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆปาดนี่พี่น้อง กำลังแตกเลยคันพอสังเกตดีๆบ่ฮู้เลยนี่นี่ มองดิแตกนี่ นี่โอ้ยจูบใหญ่อะไร จับจับ นี่ นี่เนาะ อ่า งาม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  ทีมงานเขาก็ควัดควัดจ้อยบรู้ควัดทำลาย ไปพี่น้องไปเรื่อยๆเห็นแล้วเบิ่งกันไหมเนาะเบิ่งกันยาวๆคันเห็นก็สิให้เบิ่งยาวๆพี่น้องเลย ทีมงานเขาผมมานำกันนี่ มาหมดคูโต ขาวๆพี่น้องมาลุ้นกันว่ามีเห็ดหยังขาวๆ อ้าวพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดเพิงอันเห็ดปวกตาพี่น้อง ปลาตู้มานมา มากลางคืนได้เห็ดปวกตา มาแล้วพี่น้องนี่ ตกกลางคืนได้เห็ดปวกตาพี่น้อง งามงามโพดโพ ตัว นี่พี่น้อง มานบ่ กลางคืนได้นี่ ได้เห็ดปวกตา มาไต่ มาไต่เห็ดครั้งแรก ในชีวิตพี่น้องมาไต่เห็ดกลางคืนครั้งแรกในชีวิตเนาะ บ่เคยมาจ้าเถื่อ ไต่เห็ดกลางคืนนี่ห้องก็มาเทื่อนี้เป็นเทื่อแรก มานเฉยพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เอาเอา นี่พี่น้อง
กินอำนาจเขาบรรยายแล้วเนาะ เฮ็ดจักเฮ็ดมันสนใจสนใจ
โอ้ยตีนใหญ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย ตำเคน พูดอะไร
เฮ็ดยังไงบ้าง
เห็ดปวกตาบ นี่
เฮ้ย
มานำกันกันเนาะเฮาเอาตีนชุดคักขนาดพี่น้องเอ้ย
มาทำการตีกัน ป้าดติดตัว
นี่เห็ดปวกตาบ
ไปหลาทุกมานพี่น้อง
พูดนะ
ก่อนนั้นแหละตัวเขาเหยียบ
ปึ๊ก อ่า ไปพี่น้องไปเรื่อยๆคันบ่เต็มคู่เฮาบ่เมื่อ ผลงานพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดปกตาบมาดอกหนึ่ง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กด ซับสไครบ์ ยังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่าพี่น้อง ไปแล้วพอกันคลิปหน้าสบายดี